สวัสดีนะคะ ชาวราศีตุลนะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอความรักทุกสถานะนะคะ ของชาวราศีตุลนะ ประจำวันที่ 1 ถึง 31 มกรานะคะ เนาะว่าความรักของชาวราศีตุลเนี่ยจะเป็นยังไงนะ ซึ่งชาวราศีตุลของช่องเราดูตามศาสตร์หลักตะวันตกนะคะ หากคุณลัคนาหรือราศีตุลหรือเป็นผู้ที่เกิดวันที่ 24 กันยานะถึง 23 ตุลานะคะ ก็สามารถเข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ได้เนาะซึ่งมาดูการเหตุการณ์สำคัญนะคะ ที่จะเกิดขึ้นนะกับชาวราศีตุลนะคะ ในช่วงเดือนมกรานี้จะมีอะไรบ้าง จริงๆมันเป็นลักษณะที่จะมีคนเดินออกไปจากชีวิตของคุณนะคะ อาจจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องความสัมพันธ์ก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ ที่ขึ้นมาเนาะตัวคุณเองอาจจะพบเจอกับความผิดหวัง ความเจ็บปวดในบางเรื่องนะคะ ในเดือนนี้ซึ่งมันจะเป็นความเจ็บปวดแบบคุณอาจจะไม่เคยเจ็บเท่านี้มาก่อนเนาะได้นะคะ แล้วก็ไพ่บอกว่าการที่ตัวคุณเองจะมีความมั่นคงในชีวิตเนี่ยหรือมั่นคงในเรื่องของการงานการเงินเนี่ยมันต้องมาจากรากฐานที่มั่นคงก่อนนะคะ มันไม่มีอะไรเนาะที่จะได้มาง่าย ๆนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างอะ่ะคือมันเกิดจากความพยายามของเรานะคะ เพื่อให้มันเกิดความมั่นคงเนาะในชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้ไพ่กำลังจะบอกว่าให้คุณพยายามทุ่มเทมั่นคงนะคะ แล้วก็สร้างรากฐานหรือพื้นฐานชีวิตให้ดีนะ แล้วก็มีโอกาสที่คุณจะได้พบเจอกับใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่เป็นคนแปลกหน้าหรือเป็นคนใหม่ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ ซึ่งคนคนนี้เขาเข้ามาแล้วเนี่ยเขาจะส่งผลนะคะ กับตัวของคุณหรือเขาจะเข้ามามีความสำคัญหรือมีบทบาทในชีวิตคุณนะในเดือนมกรานี้นะคะ รวมถึงตัวคุณเองอาจจะต้องระวังนะในเรื่องของสุขภาพของตัวเองนะคะ บางคนอาจจะมีปัญหาเนาะในเรื่องของสุขภาพได้นะเกิดจากอาหารการกินนะคะ ที่มันไม่สุกสะอาดบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการปวดท้องท้องเสียนะคะ ตรงนี้เนาะได้นะ รวมไปถึงบางคนอาจจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วย และอาจจะมีภาวะเครียดเกิดขึ้นได้นะในเดือนนี้เพราะฉะนั้นก็พักผ่อนให้พอดูแลตัวเองนะคะแล้วก็มีโอกาสที่คุณจะได้ไปร่วมงานนะคะ ที่อาจจะเป็นงานสังสรรค์ งานรื่นเริงคอนเสิร์ตหรือเป็นงานที่แบบคุณรู้สึกตื่นเต้นเนาะกับการที่จะได้ไปงานนี้นะคะไพ่ของคุณเนาะจริงๆต้องบอกก่อนว่าลูกเต๋าทำนายของคุณนะในเดือนนี้ได้ The Sun เนาะ คือแอนรู้สึกว่าตัวคุณเองจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ ๆ ในชีวิตนะคะ ในเดือนนี้มันจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีมาก รวมถึงบางคนตัวคุณเองในเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณอาจจะมีชื่อเสียง มีความโดดเด่นนะคะ เป็นเดือนที่ดีมากเลยนะ The Sun นะคะ ตรงนี้ที่ขึ้นมาเนาะจะมีคนที่เขาให้ความยอมรับคุณนะคะ และหากมีปัญหาอะไรก็ตามเข้ามาในเดือนนี้ The Sun ตรงนี้มันจะปัญหาเหล่านั้นมันจะหมดไป และคุณจะได้มีการเริ่มต้น ใหม่ๆนะคะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบคือไพ่ The Sun อ่ะมัน the best สุดๆแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้คุณเปิดรับหรือว่าต้อนรับสิ่งใหม่ที่จะเข้ามาตรงนี้ชื่อเสียงเงินทองการประสบความสำเร็จนะคะนะทุกสิ่งทุกอย่างเนาะแล้วก็ไพ่นางฟ้านะคะไพ่บอกว่าคุณจะได้รับการปกป้องดูแลนะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะนะตรงนี้หรือจากพลังงานศักดิ์สิทธิ์นะคะที่เขาคุ้มครองดูแลคุณอยู่ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกังวลนะคะ ไม่ว่าเดือนนี้คุณจะเจอปัญหาอะไรก็ตามเนาะคุณจะได้รับการดูแลนะคะ ได้รับการปกป้องนะจริงๆอาจจะไม่ได้เป็นพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียวก็ได้ คุณอาจจะได้รับการปกป้องดูแลจากคนที่เขารักคุณ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องหรือเพื่อนของคุณก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ไพ่ขึ้น forgiveness นะหมายเลข96จริงไพ่กำลังจะออกมาบอกคุณว่าคือเดือนนี้ ไพ่อยากให้คุณเนี่ย ให้อภัยตัวเองนะคะ ให้อภัยผู้อื่นนะ หากคุณเคยทำอะไรก็ตามที่ผิดพลาดมาในชีวิตของตัวเอง แล้วคุณรู้สึกว่าแบบมันฝังอยู่ในใจ มันตัดไม่ได้สักทีไพ่บอกว่าไม่เป็นไรปล่อยวางนะคะ ให้อภัยตัวเอง แล้วก็เริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นใหม่พลังงานใหม่ๆ มันจะทำให้ตัวคุณเองเนี่ย ปรับพลังงานได้ดีขึ้นนะ คุณจะมีความสดชื่นมากขึ้น เมื่อคุณปล่อยวางได้ ชีวิตคุณก็จะพบเจอแต่ความสงบสุขที่มันจะตามมานะคะ รวมถึงหากใครบางคนที่อาจจะมีปัญหากับคนอื่น อาจจะมีปัญหากับผู้อื่น บางคนมีการเลิกกันกับแฟนแล้วก็โกรธไม่คุยอะไรอย่างเงี้ยไพ่บอกว่าให้อภัยนะคะ การให้อภัยมันเป็นการเมตตาอย่างหนึ่งเนาะ เมตตากับตัวเองแล้วก็เมตตากับผู้อื่นนะคะ ปล่อยวางเนาะในสิ่งที่มันเคยเป็นอดีตอย่าไปยึดติด มันคือการไม่ยึดติดนะคะ มันคือการแบบปล่อยไปนะ ปล่อยไปนะคะ อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดไปเนาะตรงนี้นะ แต่ว่าการให้อภัยตรงนี้มันจะทำให้ตัวคุณเองมีความสบายใจมากขึ้นนะ หากใครก็ตามที่มีปัญหากับคนอื่น ก็ขอโทษ ให้อภัยนะคะ แล้วก็ ที่ผ่านมาก็ให้มันแล้วไปเนาะ คุณสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะสำหรับชาวราศีกันนะคะนะในเดือนนี้เนาะก็เป็นกำลังใจให้นะคะ เราไปต่อกันสำหรับความรักความสัมพันธ์ไม่ใช่ราศีกันนะคะ โทษทีราศีตุลเนาะ เราไปต่อกันสำหรับความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีตุลนะ คนโสดเนาะว่าความรักของคุณนะคะใน1 ถึง 31 มกรานี้เนาะจะเป็นยังไงนะคะ จะมีใครเข้ามาไหมนะมาดูกันสำหรับชาวราศีกันนะคะ ในเดือน มกราคมไม่ใช่ชาวราศีกันอีกนะชาวราศีตุลนะคะ ขออภัยนะคะ ว่าชาวราศีตุลเนาะความรักของคุณนะคะ ในเดือนมกราเนาะคนโสดนะไพ่นางฟ้านะคะ มีอะไรจะบอกกับคุณนะ Pay attention to the red flag นะคะ มาดูนี้ไพ่สำหรับคนโสดนะคะ ชาวราศีตุลเนาะกำลังจะออกมาเตือนอะไรคุณนะคะ ในเดือนนี้นะมาดูกันนะชาวราศีตุลนะคะ คนโสดเนาะขอดูนิดนึงว่า ไพ่จะออกมาเตือนอะไรนะ คนโสดนะคะว้ายขอโทษค่ะ ในเดือนนี้นะ มาดูกัน สำหรับชาวราศีตุลนะคะ ต้องบอกก่อนว่าในเดือนนี้คุณจะมีโอกาสในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เข้ามานะคะ ซึ่งคนคนนี้ก็จะเป็นชาวราศีมังกรนะ หรือเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็ได้นะ เป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์ ดูเป็นคนที่มีความทะเยอทะยาน มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ เป็นคนที่อาจจะเป็นคนแบบ ดื่มเหล้าสูบบุหรี่เที่ยวกลางคืนอะไรอย่างนี้ได้นะ เป็นแบบเทาๆอะไรเงี้ยได้นะคะสำหรับคนคนนี้เนาะที่อาจจะเข้ามาหาคุณนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะแต่คนคนนี้ต้องบอกก่อนว่าเดวิลในที่นี้เนี่ยเขา <coughs> มาพร้อมกับคิงถ้วยนะคะ หมายความว่าคนคนนี้เป็นคนเจ้าชู้นะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ มีความเจ้าชู้ เป็นคนที่อาจจะมีตัวเลือกทางเลือกในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ที่สำคัญเขาอาจจะรู้สึกว่าคุณเป็นโอกาสสำคัญที่น่าสนใจในบางเรื่องนะคะ อาจจะมีผลประโยชน์บางอย่างนะคะ ที่เข้ามาแล้วคนคนนี้เขาจะดูพยายามมาก ๆ ในการเข้าหาคุณหรือว่าในการพูดคุยกับคุณนะคะ ตรงนี้เนาะ แต่ให้ระวังนะคะ ถ้าคนคนนี้เข้ามาแล้วคุณมีการตัดสินใจคุยกับเขา หรือว่ามีการตัดสินใจในการที่พูดคุยกับคนคนนี้เนี่ย มีโอกาสที่คุณอาจจะมีความผิดหวังเสียใจนะคะ จากคนคนนี้ได้นะ ต้องบอกก่อนนะคะ ตรงนี้เขาอาจจะมีโอกาสในการนำปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มาให้คุณนะคะ ถ้าคุณเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะสำหรับคนโสดนะคะ มีโอกาสที่คุณจะได้ไปรับรู้ว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้มีคุณคนเดียว เขามีตัวเลือกทางเลือกอื่น เขาเจ้าชู้ เขามีคนคุยหลายคนนะคะ ตรงนี้เนาะซึ่งถ้าคุณตกไปอยู่ในความสัมพันธ์นี้ หรือคุณได้มีการเข้าไปพูดคุยกับคนคนนี้แล้วเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่ตัวคุณเองจะถอนตัวออกจากเขาได้ค่อนข้างยากนะ เพราะว่าเขามีเสน่ห์มากและเขาค่อนข้างดึงดูดคุณได้ดีมากๆนะคะ ตรงนี้เนาะ ซึ่งมันจะเป็นตัวคุณเองที่อาจจะมีความรู้สึกเสียใจภายหลังเกิดขึ้นเนาะ เพราะฉะนั้น pay attention to the red flag ที่ขึ้นมาสำหรับชาวราศีตุลคนโสดเนาะเดือนนี้คุณจะมีโอกาสเข้ามาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ซึ่งคนที่เข้ามาเขาจะดูมีเสน่ห์มาก และเขาจะสามารถทำให้คุณตกหลุมรัก เขาจะสามารถทำให้คุณใจอ่อน เขาจะสามารถทำให้คุณแบบรู้สึกหลงเสน่ห์ของเขาได้นะคะ แต่ให้ระวังให้ดีเนาะ คนคนนี้เขา มีความ <laughs> เขาเรียกว่า มีความ เหมือน ไม่ได้จริงใจมากขนาดนั้นนะคะ แล้วเขาก็ยังไม่ได้พร้อมในการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ที่จริงจังกับใครด้วยนะ ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นที่ขึ้นมาตรงนี้เนาะก็จริงๆ ชาวราศีตุลเนาะถ้าเข้ามาคุณคุยเล่นขำๆได้นะ แต่ว่าไม่ได้แนะนำนะคะ ในการที่จะให้คุณลงใจไปกับคนคนนี้นะ ในเรื่องของความรักนะคะ เราไปต่อกันสำหรับชาวราศีตุลนะคะ คนคุยนะ ว่าความรักของคุณกับคนคุยในเดือนนี้จะเป็นยังไง Worth waiting for นะคะ คุ้มค่าเนาะกับการรอคอยนะคะ ขอดูชาวราศีตุลนะคะ คนคุยหน่อยว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ กับคนคุยนะในอดีตนะ ความสัมพันธ์นี้เป็นยังไงนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาเป็นยังไงเนาะไปดูกันสำหรับชาวราศีตุลนะคะ คนคุยนะ ความสัมพันธ์ของคุณกับคนคุยเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะ ไพ่ขึ้นสองถ้วย รักกันดีเข้ากันดีนะคะ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้เขา น่ารัก เขามีความเหมือนกันกับคุณในหลาย ๆ อย่างนะคะ บางคนพัฒนากันมาจากกลุ่มเพื่อนนะคะ บางคนพัฒนากันมาจากผ่านในเรื่องของการงานหรือการเรียนนะคะ ตรงนี้เนาะ บางคนคุณดิวกับชาวราศีสิงห์นะหรือชาวราศีเมถุนนะคะ คนคนนี้เขามีความต่างจากคุณนะบางคนอายุต่างกัน นิสัยต่างกัน ไลฟ์สไตล์บางอย่างที่ค่อนข้างต่างกันนะคะ แต่ว่าก็รู้สึกว่าเข้ากันได้ดีนะคะนะซึ่งคนคุยนะของชาวราศีตุลแอนรู้สึกว่าตัวเขาเองค่อนข้างหลงเสน่ห์คุณมากเลยนะ แล้วก็เขาค่อนข้างชอบนะคะ ผูกพันคุณมาก บางคนเป็นลักษณะของ LGBTQ นะคนคุยของคุณนะคะ ได้หมดเลยนะ ตรงนี้ที่ขึ้นมานะ ตัวคุณเองในอดีตเนาะก็โอเคนะคะ กับคนคนนี้ในการคุย เพราะว่าคุณรู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยคุยกับคุณได้ในหลาย ๆ เรื่อง เขาให้ฟีลของความเป็นเพื่อน เขาให้ฟีลของความแบบอาจจะเป็นที่ให้คำปรึกษา เป็นคนที่คุยได้ในทุกเรื่องที่แบบคุณมีปัญหา ส่วนตัวเขาเองอ่ะเป็นลักษณะที่เขารักคุณนะ เขาผูกพันเขาชอบคุณนะคะ แต่ต้องบอกก่อนว่าคนคุยของคุณคนนี้มีเสน่ห์นะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่แบบมีตัวเลือกเข้ามาในเรื่องของความรัก หรืออาจจะมีคนเข้ามาชอบเข้ามาสนใจเขาอยู่เสมอๆได้ เพราะเขาค่อนข้างแบบดูมีเสน่ห์เนาะ เพราะตัวเขาเองเป็น Strength กับ Lover นะคะ คือ มีเสน่ห์มาก มีออร่านะคะ แล้วบางคนนะ คนคุยเก่าของเขาหรือแฟนเก่าของเขาเนี่ย ก็อาจจะยังวนเวียนอยู่ในชีวิตเขาได้ด้วยเหมือนกัน ในอดีตนะคะ ถ้าเขาเคยมีแฟนแล้วมีคนรักเก่านะ ก็เป็นลักษณะที่เขามาคุยกับคุณแหละ เขาก็ชอบคุณนะ เขาหลงคุณเลยแหละ เขารักคุณนะ แต่ว่าก็ยังมีพลังงานของคนเก่าๆ ตรงนี้ที่แอนเห็นว่าแบบเขาอาจจะยังวนเวียนอยู่ในชีวิตเขานะคะ ที่อาจจะคบกันมานานหรือผูกพันกันมานาน แต่เขาก็รู้สึกดีกับคุณแล้วไพ่มันขึ้น2ถ้วย คือความสัมพันธ์ของคุณและเขารักกันนะคะ ขอดูหน่อยว่าความสัมพันธ์ของคุณและเขาในเดือน เขาเรียกว่าไง เดือนมกรานี้นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณและ คนคุย จะเป็นยังไงเนาะในเดือนนี้นะคะ ขอดูหน่อย Magician จริงๆก็รู้สึกว่าก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่มีการคุยกันนะคะ แล้วก็อาจจะยังเป็นความสัมพันธ์ที่ มีการพูดคุยกันอยู่เหมือนเดิมนะคะนะตรงนี้เนาะแต่แอนรู้สึกว่าในเดือนนี้ตัวคุณเองเนี่ย อาจจะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามานะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ ตรงนี้ถ้าไม่ได้เป็นลักษณะที่มีตัวเลือกทางเลือกเข้ามานะคะก็เป็นพลังงานที่ทั้งคุณและเขาเนี่ยอาจจะมีการอยากที่จะพูดคือมันจะมีการคุยกันว่าอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันพัฒนาเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงนะคะอาจจะมีการคุยอาจจะเป็นฝั่งคุณก็ได้ที่บอกเขานะคะว่าคุณต้องการให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันพัฒนาเป็นแฟนกันได้ละคือไม่ได้อยากเป็นคนคุยละอยากที่จะเป็นคนรักแล้วนะคะอยากที่จะคบแล้วนะคะตรงนี้เนาะซึ่งถามว่าเขาเองจะตอบยังไงนะจริงๆแอนรู้สึกว่าตัวเขาเองเนี่ยก็จะมีการพูดคุยกับคุณนะคะในลักษณะที่ ขอดูนิดนึง คือคุณน่ะอาจจะมีการบอกเขาว่าอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันพัฒนาเป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังได้แล้วแต่ตัวเขาเองอาจจะมีการบอกคุณนะคะว่า เขาอะขอดูไปก่อนคือเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นะตอนนี้มันก็โอเคดีเขายังอยากที่จะคุยกับคุณแบบนี้ไปก่อนนะคะตรงนี้เนาะแต่ว่าในอนาคตแอนรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้นะคะมันมีโอกาสเนาะ ที่มันอาจจะมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นนะคะตรงนี้เนาะในเรื่องของการสื่อสารในเรื่องของความเข้าใจผิดหรือว่าในเรื่องของปัญหาบางอย่างนะคะที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะสำหรับคนคุยนะคะชาวราศีตุลเนาะ แต่ท้ายที่สุดเราไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตามในความสัมพันธ์นี้คุณทั้งคู่จะมีการคุยมีการเคลียร์แต่ว่าในอนาคตมีโอกาสที่ความสัมพันธ์นี้จะได้มีการพัฒนานะคะเป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังซึ่งแอนรู้สึกว่ามันอาจจะยังไม่ใช่เดือนมกราเนาะมันอาจจะเป็นในลักษณะในช่วงของเดือนเมษายนนะคะที่ความสัมพันธ์ของคุณและเขามันจะได้มีการเลื่อนขั้นเป็นคนรักกันไพ่ Worth Waiting for มันก็เลยขึ้นมาว่าไม่เป็นไรรออีกนิดนึงถ้าเขาให้คุณรอหรือว่าเขาให้คุณแบบดูๆไปก่อนแล้วคุณยังรู้สึกว่าคุณรอได้คุณยังคุยกับเขาไปได้เรื่อยๆแบบนี้ก็คุยไปก่อนนะคะนะเพราะคนคนนี้อาจจะใช้ระยะเวลาหนึ่งในการที่จะดูคุณนะคะนะถ้าคุณคุยกับเขาไปได้เรื่อยๆแล้วคุณยังแบบไปต่อได้ยาวๆมันก็คุ้มในการที่คุณจะรอแล้วก็มีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กับคนคนนี้นะคะแต่แอนรู้สึกว่าตัวคุณเองจะมีความกังวลเนาะแล้วก็มีความกลัวนะคะว่าตัวเขาเนี่ย <laughs> เขาเรียกว่าตัวเขาเนี่ยมีคนอื่นนอกจากคุณหรือเปล่าทำไมเขาถึงไม่รีบพัฒนาความสัมพันธ์สักทีแต่ในฝ่ายเขาอะจะเป็นลักษณะที่ตัวเขาเนี่ย กลัวเหมือนกันกลัวว่าถ้าเขาคุยกับคุณเร็วแล้วเขารีบคบกับคุณเร็วเนี่ย แล้วถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีแค่เขาคนเดียวเนี่ยคือเขาจะ เสียใจไหมนะมันก็เลยทำให้แอนรู้สึกว่าตัวเขาเองอ่ะก็มีความไม่ไว้ใจคุณนะ ในคนคุยนะคะตรงนี้เนาะแต่ทั้งที่ความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยมันค่อนข้างรักกันนะมันรู้สึกดีต่อกันนะคะแต่แอนเนี่ยมันก็ยังขึ้นมาย้ำว่าเดือนเมษาความสัมพันธ์นี้จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะนะเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นก็รอนิดนึงนะคนคุยนะคะนะจะมีโอกาสที่คุณอาจจะมีการพูดบอกเขาเนาะแล้วก็ที่เห็นอีกกรณีนึงมีโอกาสที่ตัวคุณเองอาจจะมีคนเข้ามาด้วยนะสำหรับชาวราศีตุลคนคุยนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คืออาจจะมีคนใหม่เข้ามาแล้วตัวเขาเองมีโอกาสที่จะได้ไปรับรู้นะคะว่าคุณมีความสัมพันธ์ใหม่เข้ามาตรงนี้แต่ว่าแอนเห็นว่าความสัมพันธ์ของคุณและเขาก็จะยังมีการพูดคุยกันอยู่นะคะยังไม่ได้เลิกคุยกันเนาะ เราไปต่อกันสำหรับคนมีคู่นะคะชาวราศีตุลนะว่าความรักของคุณกับคู่ในเดือนมกรานี้จะเป็นยังไง You deserve love นะคะนะคุณน่ารักนะคุณก็เหมาะกับการที่จะมีความรักที่ดีหรือว่ามีคนที่ดีอยู่ข้างกายเนาะขอดูหน่อยคนมีคู่ความรักของคุณกับ คนโสดนะคะขอโทษ ไม่ใช่สิราศีตุลอยู่เนาะราศีตุลนะคะคนมีคู่เนาะขอดูหน่อยว่าคนมีคู่นะคะ ในอดีตนะความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างมาดูกัน ความสัมพันธ์นี้มั่นคงนะไพ่ขึ้นสี่ไม้นะคะ จริงๆต้องบอกก่อนว่าชาวราศีตุลตัวคุณเนี่ย <laughs> ค่อนข้างรักอิสระนะคะมากๆเนาะ ตรงนี้นะตัวคุณเองอาจจะเป็นคนที่แบบชิลๆสบายๆแล้วก็อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบอยู่ใต้อำนาจใครมากขนาดนั้นเนาะคุณพยายามนะในการที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นี้นะคะจริงๆไพ่ขึ้นสี่ไม้ความสัมพันธ์นี้มั่นคงนะคะแต่คู่ของคุณเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะเขาอาจจะเป็นคนที่ ดูมีความเก่งในตัวเองนะคะเป็นคนที่มีอีโก้เนาะแล้วก็เป็นลักษณะของคนที่ค่อนข้างมีความชัดเจนตรงไปตรงมาเขาเป็นคนไม่ยอมนะ ซึ่งความสัมพันธ์นี้แอนมองว่าคุณกับเขาเนี่ย เป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงแหละแต่คุณกับเขาอาจจะมีการทะเลาะกันมีการเถียงกันมีความไม่เข้าใจกันด้วยนิสัยเด็กๆของคุณนะคะนะตรงนี้เนาะที่เห็นที่ขึ้นมาเนาะแต่ว่ามันก็ยังเป็นพลังงานที่ก็ยังไปด้วยกันได้นะคะนะมาดูกันว่าความรักของคุณกับคู่นะในเดือนมกรานี้จะเป็นยังไงนะคะ6ไม้ก็ยังมั่นคงเหมือนเดิมเนาะก็ต้องบอกเลยนะคะนะก็ยังมั่นคงเหมือนเดิมนะคะตรงนี้เนาะ โอเค คือความสัมพันธ์เนี้ยแอนต้องบอกก่อนว่าตัวคุณเองอาจจะรู้สึกสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองบ้างนะคะ ตรงนี้เนาะ ซึ่งตัวคู่ของคุณเองอะ่ะคือในเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่ตัวคุณเองรู้สึกสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ตัวคุณเองอาจจะรู้สึกมีความหึงหวงคู่ของคุณนะคะ เพราะแอนรู้สึกว่าตัวเขาเองเนี่ยมีโอกาสที่อาจจะมีใครเข้ามานะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คือเขาอาจจะมีโอกาสเข้ามาในเรื่องของความรักนะคะ ตรงนี้เนาะซึ่งมีโอกาสที่จะทำให้คุณกับเขาเนี่ยมีปัญหามีการทะเลาะกันเกิดขึ้นนะคะนะซึ่งปัญหาที่ทะเลาะกันตรงนี้มันจะทำให้ตัวคุณเองค่อนข้างรู้สึกอึดอัดกับ ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะคะ คือชาวราศีตุลนะแอนเห็น2กรณี กรณีแรกคือตัวคุณเองอ่ะคือเป็นอาจจะเป็นคนมีคู่ที่ค่อนข้างรักอิสระอาจจะไม่ค่อยอยากถูกผูกยึดหรือว่าผูกมัดแล้วก็มีนิสัยเด็กๆทำอะไรไม่ค่อยระวังไม่ค่อยคิดอะไรเงี้ย ซึ่งคู่ของคุณนะเป็นลักษณะของคนที่เขาเป็นคนเก่ง แล้วก็เป็นคนที่แบบ อยากให้คุณเนี่ยลดความเป็นเด็กมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นได้แล้ว ซึ่งมันอาจจะมีการเถียงมีการทะเลาะกันในอดีตด้วยเรื่องพวกนี้ได้นะคะ ซึ่งในปัจจุบันอะเหมือนตัวเขาเองก็อยากให้คุณปรับตรงนี้นะ แต่ว่าตัวคุณเองอ่ะอาจจะรู้สึกว่าการที่ถ้าคุณปรับอ่ะมันจะไม่เป็นตัวของตัวเอง ซึ่งตรงนี้มันทำให้คุณรู้สึกอึดอัดนะคะนะตรงนี้แต่ตัวเขาเองอ่ะรู้สึกว่าถ้าคุณปรับเนาะมันจะเป็นอะไรที่จะดีกับตัวคุณเองมากๆ ซึ่งตัวเขาเองอ่ะในปักนี้แอนรู้สึกว่าเขาจะเริ่มเหนื่อยนะคะกับคุณแล้วมีโอกาสด้วยที่เขาเองจะมีโอกาสเข้ามาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ซึ่งคุณก็จะได้ไปรับรู้แล้วมันอาจจะมีการทะเลาะกันหรืออาจจะมีปัญหากันเกิดขึ้นนะคะ ตรงนี้นะ ถ้าไม่ได้เป็นในเรื่องของมีคนเข้ามาคือคุณกับเขาก็อาจจะมีปัญหาในการทะเลาะกันในลักษณะที่เขาอาจจะไม่ชอบความเป็นตัวของตัวคุณเองมากเกินไปแบบเขาอาจจะรู้สึกว่าอยากให้คุณน่ะเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ให้คุณมีความเข้าใจโลกมากขึ้น ให้คุณแบบระมัดระวังมากขึ้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้มันมีการทะเลาะกันนะคะ แล้วตัวคุณเองอาจจะรู้สึกอึดอัด หรือว่ารู้สึกไม่ค่อยแฮปปี้กับ การที่มันมีปัญหากันตรงนี้นะคะ ซึ่งท้ายที่สุดแล้วความสัมพันธ์นี้เนาะจริงๆแอนมองว่ามีโอกาสที่ก็คุยกันได้แหละ คือมันก็จะมีการพูดคุยกันนะคะนะต่อให้จะรู้สึกว่าไม่ได้แฮปปี้ไม่ได้โอเค แต่ความสัมพันธ์นี้มันก็จะยังไปกันต่อนะคะ ในความสัมพันธ์ คือความสัมพันธ์เนี้ยระหว่างคุณและคู่มันอาจจะมีปัญหานะ มันจะมีความขึ้นขึ้นลงลงนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะ ตรงนี้นะ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วต่อให้มันมีปัญหากันมีความไม่เข้าใจกันความสัมพันธ์นี้ก็จะยังวนเวียนอยู่ คือถ้ามีปัญหากันอีกคนนึงก็ง้อนะคะ อีกคนนึงก็โอเค พอง้อแล้วก็หายดีกลับมาคืนดีกันใหม่นะคะ แต่ให้ระวังนะ ถ้าปัญหานี้ ไม่ว่าแต่ละคู่ปัญหาไม่เหมือนกัน ถ้าปัญหาเหล่านี้มันยังเกิดขึ้นเดิมๆซ้ำๆ มันจะมีฝ่ายหนึ่งที่จะเริ่มรู้สึกว่าไม่มีความสุขในความสัมพันธ์นี้และท้ายที่สุดแล้วจะมีการตัดสินใจเลือกจบนะคะ เพราะฉะนั้นหากคุณไม่ได้ต้องการให้ความสัมพันธ์นี้มันจบเนี่ย คุณอาจจะต้องมีการปรับตัวเองนะคะ ปรับนิสัยของตัวเองนะ หรือว่าอาจจะต้องมีการคุยกันให้มากขึ้นนะคะ ในเรื่องของปัญหาเพื่อไม่ให้มันไปถึงจุดที่แบบคุณกับเขาแบบอาจจะมีปัญหาหรือมีการทะเลาะกันนะสำหรับคนมีคู่นะคะนะ <laughs> ชาวราศีตุลเพราะว่าได้เห็นว่าจะมีคนใดคนหนึ่งที่ มีความเป็นเด็กนะคะ หรืออาจจะมีอายุต่างกันก็ได้ มันก็เลยทำให้ทัศนคติบางอย่างที่มันไม่เหมือนกันตรงนี้เกิดปัญหานะคะนะประมาณนี้เนาะสำหรับชาวราศีตุลนะคะ ที่ขึ้นมาเนาะคนมีคู่นะ ก็จบไปแล้วขอบคุณมากๆสำหรับทุกการติดตามนะคะ อาจจะตรงไม่ตรง หรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ก็อย่าไปซีเรียสนะถือว่ามาดูกันสนุกสนุกขอให้ชาวราศีตุลดูแลสุขภาพนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย